นะ
เอาศูนย์ศูนย์เจ็ดกับ
กลับดิ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์ศูนย์
เออ
อ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
แต่ว่าตัวนั้นน่ะตาเน้นไอ้ศูนย์ศูนย์มันทำไม่ออก ก็บอกแล้วมันทำไม่ออก เอฟ ซี โทรมาโอ้ยมันยังไม่ออกเลย
อืม
มันก็ออกตัวเนี้ย
ครับ
เนี่ย
ครับ
เออพอทำเกินไปไปออกแปดห้าสองตัวเก่าอีก
อืม
เห็นไหมตามสูตรมันออกอย่างนี้เลย
ครับ
อืม
ไม่มีไม่มีลักกระปิดเนี่ยนะ
อืม
แบบเนี้ย
แล้วก็มันแดงโผล่มาตัวหนึ่ง
ครับ
มันเก้าห้าหนึ่ง มันแดงมาเลย แต่ว่าหนึ่งมันดับ
เก้าห้าหนึ่งนี่ต้องจดลงไปด้วยไหมจ๊ะ
ลงที่ลงที่
เก้าห้าหนึ่ง
มันเด่นขึ้นมาเลยเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้า
แต่ว่าหนึ่งงวดนี้มันดับเลยใครอย่าไปเล่นหนึ่งนะไม่ไม่ไม่ออก
เอาแล้วเก้าห้าหนึ่งนี่
เป็นเก้าห้าศูนย์
หนึ่งไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่เอา
หนึ่งดับ อืมเป็นเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
หรือเก้าห้าสองก็ได้
เอาอีกเหรอเก้าห้าสองค่ะ
ก็ลงไปที่กันตาพูดก็ตาพูดก็ลงไปสิ
ห้า
อ่า
สอง
อันนี้นะพอหรือยังแล้วมันมีตัวกันไว้การผิดวันตองสอง
ตองสอง
กี่ตัวคะ
สองสองสอง
อืมตองสองอันนี้ก็เหมือนกัน มันออกวันเสาร์มันก็เป็นสองสองเจ็ด
สองเจ็ด
อืม
อีกแล้ว
มาถึงทางเขาแล้ว
ใช่กันนี่ตัวกัน
เดี๋ยวคุณตา
รู้จักไหมตัวกัน อันนี้มันตัวกัน
คุณตามันเต็มหน้ากระดาษแล้วนะ
อืม
เอาละหมดแล้ว เดี๋ยวจะหมดหมดเดี๋ยวสองตัวสุดท้ายเอามาหัวยาง
พอแล้ว
สองตัวเน้นเลยตามวันนี้ตาสองตัวเน้นเลย
เลขคุณตา
ตัวใหญ่
ห้าห้าห้ามกลับเด้อ
ห้า
ห้ามไปเออห้ามไปซื้อกลับเด้อเจ้าเจ้ามือเขาไม่รับหรอกได้กลับอ่ะ
ตัวไหนครับห้ามกลับ
ห้าห้า
ๆอ้าว
บนหรือล่างคะ
ข้างล่างที่
ล่างห้าห้าเม็ดเดียว
เออข้างบนเอาศูนย์ศูนย์
ข้างบนจุนจุน
เน้นเลยข้างบนเนี่ยศูนย์ศูนย์
อันนี้บน
เด็ดเลย
อืม
ข้างบ้านห้าห้า
อืม
ศูนย์ศูนย์ตัวเดียว
อ่าข้างล่างข้างล่างนั่นน่ะมันอาจมันอาจจะมีไม่ข้างบนตาเอาศูนย์ศูนย์ตัวเดียว
โอเค
แต่ข้างล่างห้าห้า
โอเค
นะข้างล่างห้าห้า
กับอะไรอีก
คุณตาเด้ๆหน่อย
ตัวเดียว
อืม
เด้ๆตัวไหนครับ
เอาเจ๋งๆมาเดะไม่พูดแล้วเดี๋ยวมันไม่เข้า
เอาเก่ง
เอาเจ๋งๆเลย
เจ๋งๆเป๊ะ
เจ๋งๆตัวนี้มันดิ้นได้ เนี่ยไอตัวห้าห้าเนี่ยมันดิ้นได้อยู่
ครับ
เพราะมันมันแดงเถิดขึ้นมาแล้วห้าห้าลูกมันจะออกเบิ้ลหรือเปล่า
ครับ
ตาก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตาจะให้ เอฟ ซี ไปลองไปลองเขียนเล่นนะสี่เก้าถึงห้าเก้าเนี่ย บวกลบสองตำราจะติดนั่นบวกลบสองอย่างห้าห้าก็เป็นห้าเจ็ดอย่างเงี้ยห้าเก้าเห็นไหมห้าสามห้าหนึ่งไม่ออกเพราะมันหนึ่งมันบอด เอาสี่เก้าลงไปเลย เอาละแค่นี้แหละ
เอาเก่งๆตัวไหน
เออห้าสองห้าสี่พอได้ นี่ไงเจ๋งๆห้าห้านี่ไง
เจ๋ง
เจ๋งๆห้า
ศูนย์ศูนย์กับห้าห้า
นะข้างบนศูนย์ศูนย์ข้างล่างห้าห้า
ไม่ต้องกลับ
แล้วสี่เก้า
ห้ามกลับเด้อเจ้ามือไม่รับไม่รับแน่ตัวกลับเนี่ย
อืม
อืม
สามตัวคุณตาฟันตัวไหนคะสามตัว
ก็จุนจุนจุนไง
โอ้โห
จุนจุนจุนเนี่ยตัวเก่งตายเลยล่ะอันนั้นมันตัว
เลข
ตัวกำลังวันออกอาเจตนะ
เด็กบ่คือไผ
อ่ะ
สิบ่รับเบิดฉบับ
ฟันศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ไหมคะเนี่ย
ศูนย์ศูนย์เนาะ
เอาเอาสิบล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์นั่นเหรอคะ
อืมเอาศูนย์ศูนย์วันเนี้ย
ศูนย์ศูนย์สิบล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เอา
เน้นไปเลยศูนย์ศูนย์เนี่ย
พ่อไม่ได้ยินข้างหลังว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะศูนย์ศูนย์เห็นไหม
เอาสักล้านเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
เมื่อกี้บอกสิบล้าน
อืม
เออโอ้โห
สิบล้าน
มันก็พูดผิดมันก็พูด พูดผิดพูดถูกกันได้นะเนาะ
เป็นหนุ่มเนาะหนุ่ม
เออ
ศูนย์ศูนย์กับห้าห้า
คนหนุ่มเหลือน้อยก็อย่างนี้แล้วมันจะอืม
โชว์เลยเอาแค่นั้นแหละ
เอาตัวนั้นแหละอ่ะให้คุณพ่อโชว์หน่อย
สิบล้านเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าตาว่าศูนย์ศูนย์มา โอเคชัวร์ๆเลยล่ะข้างบน
สิบล้านเลยนะ
พูดถึงข้างบนนะ ข้างบนนะเรียกบนเนี่ยศูนย์ศูนย์
แสดงว่าฟันศูนย์มาแน่นอน
ก็มันไม่ยอมออกน่ะทำเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมออก เนี่ย
ดูซิคุณตา
ทำยังไงมันก็ได้อยู่แค่ตัวนี้
ตรวจสอบดูคุณตา
เออ สามวันอยู่ก็เรียกแค่เนี้ย
อืมทำอยู่สามวัน
เนี่ยโอตลับขับตอนนอนอยู่เนี่ยนะตาหมดหล่อไปเยอะเลยเห็นไหม
โอ้พี่น้องเลยศูนย์ศูนย์ศูนย์
เออ
บนศูนย์ศูนย์ล่างห้าห้า
เนี่ยเนี่ย
อ่ะ
แล้วจะให้ทำไงจะให้ตาทำงานมันไม่ออกอ่ะพอออกปุ๊บก็เลยไปลงตัวเก่าอะไรว่าแปดห้าสองก็เลยย้อนกลับมาก็ศูนย์ศูนย์คือเก่าอีก เอานะ
ตามนี้ตามสูตร
น่านี่ล็อกกันหมดแล้วไอ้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 ที่ว่าผิดพลาดอ่ะแรมแรมหกค่ำก็ล็อกไว้ไม่ให้ไป
เลขอะไรเนาะศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยตา
มันมันเอาด้วยเลขอีกคนอีกคนนึงว่าอีกคนนึงว่าเจ้าผลน่าจะไม่ให้ออกแล้วว่าแต่ก็ไม่สัญญานะ
อืม
ถ้าเกิดมันขอร้องก็ต้องเอาอีกเหมือนเดิมมาแหละ ขอโทษขอโทษขออภัยทุกคนเออง
วดสุดท้ายใช่ไหมตางวดนี้
เมื่อไร
งวดนี้เลิกเลิกปล่อยเหรอครับ หรือว่าไง
หยุดก่อนครับมันดังเกินเหตุ มันดังเลอะเทอะ
เลอะเทอะแบบไหนตา
ไม่รู้อะไรผิดปรุงผิดปลอมแล้วไปของตาทั้งนั้นว่า
คุณตายังน้อยหนูนี่ยังไม่เป็นไรเลย
ทำไม เออ
ยังดังตัวว่าหันเลขเขมรน่ะ
อิสราเอลน่ะรู้จักไหมนั่นอิสราเอลน่ะ
ใช่
ไอ้ปองปองน่ะ
นี่อิสราเอลมาแล้วนะของจริงเนี่ย
ยังไม่ถึงครึ่งครึ่งเขาอยู่ตา
หมดที่
เออ
โอ้ยหนอ
ยังมาถึงเสี้ยวผมเลย
อืม
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยหนอ
ไม่ต้องกลัว
เออ
ขออีกครั้งดังอีกคนได้ไหมคุณตา
ไม่ไม่ใบนะ ไม่ใบเรื่องไม่ห้ามยกนิ้ว
แต่ขอตะโกนดัง ๆ ได้ไหม
ตะโกนนะได้
เอออย่างนี้เสีย
เออ
งวดหน้าก็ปล่อย
ไม่ต้องกลัว
อ่า
สู้
จะให้ปล่อยไหมเนี่ย
ปล่อย
ให้ปล่อยเลยนะ
ยัง เดี๋ยว
ปล่อยอะไร ปล่อยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สอบถามก่อน
ว่า
ก่อนผมจะมาถึงเนี่ยถึงมากี่งวดแล้ว
มันพลาดงวดที่ห้า
อืม
เนี่ยที่พลาดที่งวดที่ห้า
งวดที่ห้า
อืม
ที่ภาพเมื่อกี้เนี่ยว่าไงนะคำนวณ
นะงวดที่ห้า
คำนวณผิดวันใช่ไหม
ผิดวัน
อืม
แค่ค่ำเดียวอ่ะผิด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 เรียกเลยไหม
ผิดแค่วันเนาะ
อืม วันค่ำเดียวหกค่ำเป็นเจ็ดค่ำมันออกเจ็ดค่ำเนาะ
อืม
เราไปทำแค่หกค่ำ
ครับ
นั่นมันเข้าทุกงวดไม่ได้คุยคุย
ครับ
ปล่อยนิดหน่อย
ฮะ
โมนิดหน่อย
ไม่ได้โม้
ไม่ได้คุย
บอก เอฟ ซี งวดนี้ขอแก้มือคุณตา
ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคน มันพลาดตาผิดพลาดเอง มันไม่เคยพลาดอย่างนี้
นิดเดียวเองแค่แต้มเดียว
ไม่แค่วันเดียวน่ะ
อืม
มันมีสามสิบเอ็ดวันไงเราไปทำสามสิบ
อืม
มาเลยเคลื่อนวันขอโทษ
คุณตาให้หกสองมันออกห้าสองเนาะ
อ่าเอาเอางี้ละ
อืม
แต่ก็มีคนถูกนะ
ครับ
เออเอาสามเป็นแปด
อืม
เบอร์โทรศัพท์ตาน่ะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ครับ
มันถูกโต๊ด
อืม
มันเอาสามเป็นแปดมันออกอะไรวะอ่าสองห้าสองห้าสามหรือสองสองสามห้านี่แหละมันถูกโต๊ด
ครับ
มันก็อยากโอนตังให้นะถูกโต๊ดบอกเอาแค่เอาไปกินขนมก่อนนะตานะว่า เออ มันถูกน้อยมันถูกโต๊ดนั่นน่ะเอออย่างนี้เอาละแต่วันนี้ก็ขออภัยนะเพื่อนๆที่ว่าหวังดีก็เข้าใจ ผมเข้าใจความหวังดี แต่ว่าเขามากันแล้วนะเขาขอเขาขอก็เอาโอเค เอาอีกสักครั้งหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่งนะ เอฟ ซี ทุกคนขอโทษขออภัย
ตาได้ทำไว้แล้วใช่ไหมครับ
เออทำไว้เรียบร้อยแล้วจะบอกเดี๋ยวนี้จะบอกเดี๋ยวนี้จะบอกเดี๋ยวนี้นะ
ส่วนมาก
แต่ขอโม้ขอคุยก่อน
โอเค
ยังไม่รู้จักรู้จีอะไรชื่ออะไรมาจากไหนกันเนี่ย
ฮะ
เออ อยากจะรู้สาวๆงามๆกับหนุ่มๆหล่อๆนี่มาอย่างไงกันว่า
ผมเดินทางมาจากบุรีรัมย์ครับ
เออบอกดีเออรอเรือชัดอย่างนี้ใช่
ไอ้ ครับผม
เชื่อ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 อืม
มาจากบุรีรัมย์เหมือนกัน
ใช่รอเรือรอเรือชัดๆนี่โอเคเลย
อันนี้ยิ่งอันนี้ยิ่งกว่ารอเรือนี่
รอเรือชัดเลยครับ
ว้ายนั่นมาเต็มลำเลยนั่น
เออ
เต็มล
เขารักตานะเขามาจาก
ใช่ใช่ใช่
นะ
ขอบขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน
มาถึงจะไม่ให้ถ่ายไม่ได้
อืมไม่ได้ก็ผมก็ไม่ได้
นะนี่
ลบ
ผมไม่ได้
ลบสงครามเพื่อมาหาตา
โอเค เชื่อ เห็นอยู่เห็นอยู่
ดูหน้าก็รู้คุณตาดูหน้าสิ
อ่า อืมเข้าใจนะ ผมเข้าใจทุกคนความหวังดีของทุกคนมี
ติดตามคุณตาประสิทธิ์มานานพอสมควร
ได้เห็นตัวจริงอ่ะดีใจแล้ว
วันนี้อยากมาเจอตัวจริง
ขอบคุณขอบคุณมากมากๆขอบคุณมากมากๆขอบคุณมากมาก
คือเขาเห็นตาในช่อง
ที่
YouTube ถ้าไม่ได้ทีมงาน YouTube จะไม่มีใครรู้จักตาสิทธิ์ในวันนี้
ๆอ๋อ
ค่ะ และตาสิทธิ์ดังวันนี้น่ะ ก็มี เอฟ ซี โทรเข้ามาหลายคน บางคนก็ให้ปล่อย บางคนก็ไม่ให้ปล่อย มันก็เลยสวน
เขากลัว
ทาง
เขาเขากลัวความเอ่อสวัสดิการของตาติดนะนะ
ใช่ บาง คนเนาะพูดกันตรงๆเขาก็ว่า
เออ
YouTube ให้อะไรมั่ง
อืม
YouTube
เนี่ย
ไม่มีอะไรมาให้ แต่ว่ามี เอฟ ซี มาให้ตาซ่องละสี่ห้าแสนคนให้เขารู้จักตา
เออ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 เข้าใจเข้าใจ
และตา มีชื่อเสียงเพราะช่อง YouTube นะ
ใช่ใช่ใช่
ตาก็ได้อะไรมั่งได้โทรศัพท์
ได้แล้ว
ใช่ไหมแล้วเขาโอนตังค์ให้ตากี่บาท
เออ ไม่รู้
หลายคนนะ
สองบาทสามบาทประมาณเออหลาย
พอได้ใช้
อันนี้พูดตรงๆเลยเนาะ
พอได้ไปปิ้นป้อน
เพราะว่าทาง
จะล่อนหนียายไปเที่ยวนี่ละ
ช่องเขา เออเขาไม่ได้ซื้อหวยไง
เออหนียายไปเที่ยวเนี่ยอย่าโอ้อย่าพูดดังเดี๋ยวแกได้ยิน
นั่นแหละ
เออ
เบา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 
แล้วพูดเบา
พูดเบา
อ่ะ
ๆเดี๋ยวแกได้ยิน
ลืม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวตาจะลืมตัวเลข
อ่าโอเคครับ
ครับอ่าตัวเลขอ่ะใครจะเขียนใครจะเขียน
พร้อมยัง
เอาใครจะเขียนเอาเขียนเอา
เขียนเอาดีกว่าเนาะเขียนตัวใหญ่ๆเลย
อ่า
เอาลงพิมพ์มาจากกาฬสินธุ์
อันนี้รอบแรกนะ อันนี้รอบแรก
เอาเอาจะให้ตาโชว์เหรอ
ครับ
นายกสักน้องให้เขาจะได้รู้ว่าของแท้
ไม่ได้เขียนทีเดียวก่อน
อันนี้
เขียนเขียนใหม่เลย
อันอันนี้หมายถึงอะไร
อะไรอ่ะ
คืออะไรลุงไปคุณตาดูก่อน
โอ้ยอันนี้มันให้ตั้งงวดที่แล้วงวดก่อนแล้ว
ต่องวด
เขียนใหม่เขียนใหม่ดีกว่า
นี่จะไอ้ที่ที่ให้สองตัวเนี่ยนะที่มาที่แรกนะแต่เอามาเขียนใหม่แล้วเอาทั้งหมด
เอาเอาเอา
เอาเขียน
มาใหม่
ใหม่เลยอ่าเดี๋ยวคุณตาจะบอก
เอาสรุปทีเดียวเลยเนาะ
สรุปทีเดียวเลยเอา
สรุป
ทีเดียวเลยวันนี้เลยเนาะ
ใครร้องว่าเพลงนี้วะจำไม่ได้แล้วสรุปเนี่ยแหละ
เขียนชื่อว่าอะไร
สรุป
พระเอก
คือตาสิทธิ์เจ็บ
คุณตา
เขียนว่าช่างซ่อมเฉยๆอย่าไปเขียนตอนติดนะ
อ๋อ
ไม่ได้บอก
ช่างซ่อมเหรอ
เออเอาช่างซ่อมพอ
เอาเปลี่ยนชื่อ
ซ่อมสุดหล่อ ดูหล่อกว่าเนาะ
ช่างส้ม
รอไม่ล่ำไม่เหลือ
ช่างซ่อม
อืม
สุดหล่อด้วยเหรอคะ
ใช่เออแล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่จะลงไอ้คนเล็ก
ช่างซ่อม
มึงจะจำนะเว้ยมัน
แค่นั้นแหละ
มันตะกิดมันตะกิดความชรานี่แหละ มันละหอละเหี่ยใจไงไม่รู้บอกเขาเรียกตะแก่ยังจะทกหน้าเขาอยู่นี่
อืม
ฟันเลยนะคะคุณ
เนอะเออใช่
ฟันเน้นๆเลยนะคะ
อืม
เอาพร้อมจดเอาบอกมาเลยค่ะ
พร้อม พร้อมจดพร้อมเขียน
นะ
อ่ะพร้อมปากกา
มันเลขที่ไม่นึกฝันทุกคนไม่นึกฝันอ่ะ
นี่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 
ศูนย์ศูนย์ศูนย์จบลงไหม
ฮะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์สามตัว
อ่า
แล้วแบบนี้ต้องซื้อโต๊ดหรือเปล่าเด็
เดี๋ยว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 ห้ามกลับเด้อ
ยัน
อะไรนะครับห้ามกลับ
โอ้ยพูดอะไรผิดนะก็ห้ามกลับนะเอา
ศูนย์สามตัวห้ามกลับ
อ่า
ศูนย์สามตัว
แต่นี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสรุป
อ๋อครับ
ยังไม่สรุปเผอิญว่ามันออกวันเสาร์
ครับ
ครับ
กำลังวันเป็นเลขเจ็ดเลขเจ็ดก็เอา